สวัสดีครับผม วันนี้นะครับก็ได้รับสินค้านะครับ เป็น กล่องนะครับผม กล่องตัวนี้มีหน้าที่ทำให้ กระจกฝั่งด้านซ้ายนะครับ หรือว่าฝั่งด้านผู้โดยสารนะครับ ให้มันปรับขึ้นลงอัตโนมัตินะครับผม เรามาดูวิธีการ ถอดนะครับผม ถอดฝาข้างประตูนะครับ ตัวนี้งัดขึ้นมาตรงๆเลยนะครับผม แล้วก็เอานิ้วดันเดือยตัวสีขาวๆนะครับ ดันนิดนึงแล้วก็ปลดล็อกออกมาได้เลยนะครับ ไม่มีอะไรนะครับตัวนี้ เรามาดูฝาข้างตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ฝาข้าง ตัวกระจก สวิตช์กระจกนะครับผม เราดึงออกมาได้แล้วนะครับ เราก็ปลดสวิตช์ตัวนี้นะครับ ให้กดลงนะครับ กดลงแล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับ ผมไม่ยากนะครับ ง่ายๆนะครับ เอามาติดตั้งเข้ากับปลั๊ก ตัวเดิมนะครับ ตัวนี้ออกแบบมาเป็นปลั๊ก Y socket อยู่แล้วนะครับผม ไม่ต้องตัดต่อสายนะครับ ผม เดี๋ยวผมจะลอง กดสวิตช์ อยู่ฝั่งด้าน คนขับนะครับผม ผมลองจะกดสวิตช์ฝั่งนี้ดูนะครับ ว่ามันขึ้นลง Auto ได้ไหมนะครับผม บานที่ผมติดตั้งนะครับ คือบานด้านซ้ายนะครับ ฝั่งผู้โดยสารนะครับ บานนี้นะฮะ ผมลองกดดูนะครับว่ามันขึ้นลงไหมนะครับ ขึ้นลงแบบ Auto นะครับผม ก็สุดยอดนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับผม ครับวิธีการประกอบนะครับผม ให้เก็บกล่องให้เรียบร้อยนะครับ ผมก็ใช้เทปพันสายไฟนะครับ พันตัวเจ้ากล่อง ติดกับ สายไฟเดิมนะครับ เพื่อว่าไม่ให้มันมีเสียงดังนะครับผม ผมก็พันเสร็จผมก็ยัดเข้าไปอย่างนี้เลยครับ ก็ทำให้มันตรงๆกับล็อกเดิมนะครับ ก็เอานิ้วหรือว่าเอามือของเรานะครับ ดันลงได้เลยนะครับผม ไม่หักนะครับ ไม่ต้องกลัวหักนะครับผม ปึ๊บ นะครับ ดันลงอย่างนี้ แน่นหนานะครับผม ก็สวิตช์ก็ใช้งานได้ เรียบร้อยนะครับ เรามาทดสอบกันนะครับผม ถือว่ารวมๆแล้วโอเคนะครับผม ครับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับผม